จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาเสแสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริง จริงเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเปร ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้ มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างหน้ามันใจ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนังจระเข้
โอ้ยเต้นเอ้ยลุ้นแทนเลยครูยิ่งยงกดเพราะอะไรครับ
ชอบ พลังเสียงชอบคือเขาพูดแต่แรกว่าความยากของเพลงเนี่ยเพลงนี้ถ้า พลังเสียงไม่ดีจริงร้องไม่ได้ครับ เพลงนี้ถ้าไม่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 แน่จริงอ่ะอย่าเอามาร้องเลยครับ และที่สำคัญก็คือหนูทำได้ดีมากๆวันนี้อาจจะมีช่วงขึ้นนิดหน่อยแต่หลังๆมาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางและร้องได้ดีโชว์พลังเสียงอย่างเต็มที่ไม่ต้องไปแคร์ใครเลยวันนี้โชว์เต็มที่ได้สุดยอดมากตอนหลังๆครับ
ค่ะ วันนี้ความชัดเจนก็ยังยังยังขาดอยู่นะคะความชัดเจนของคำภาษานะนะคะ แล้วก็ท่อนแยกเนี่ยยังไม่ถึง น้ำตา มันยังไม่ขึ้นนะลูกอีกนิดเดียว
มันลากไปมันลากขึ้น
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
น้องเต้นไปอยู่กับทีมครูยิ่งยงเลยครับ เท่ากับว่าพี่ยิ่งยงก็ปิดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับครบหมดแล้วจำนวนลูก
ยินดีครับ โอ้
ถึงไหมพี่ยิ่งยงถึงไหมของพวงมาลัยถึงไหม
น้องเต้นครับอากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับ เออข้างล่างก็อากาศเย็นเหมือนกันนะครับ